สวัสดีเพื่อนๆครับ Rayong Koi Fish Farm ครับ วันนี้ผมปิดระบบน้ำนะฮะบ่อปลา Nisai Sansai มาแบ่งปันกันชมนะฮะ บ่อนี้มีปลา สิบเอ็ด ตัวนะฮะ สิบเอ็ด ตัว มีซันไซ เพียงหนึ่งตัวนะฮะคืออาสกิมารุฮิโร่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ส่วนนิไซมีอยู่ สิบ ตัว บ่อนี้รวมกรองประมาณ ยี่สิบห้า ตันนะครับ ปลาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยทุกตัวผ่านการอยู่ในบ่อยางมาแล้วนะฮะตอนที่ ship เข้ามาจากญี่ปุ่น ที่เป็นนิไซนะฮะส่วนซันไซคือเข้ามา นานแล้วพอสมควรนะฮะอาสกิ แต่ส่วนที่เป็นนิไซเนี่ย เพิ่งจะมีโอกาสออกจากบ่อยางหลังจากกักโรคมาปลดกักมาฮะลงในบ่อเลี้ยงหลักเนี่ยอยู่ได้ประมาณสองเดือน สองเดือนนะฮะในช่วงเวลาที่เป็นนิไซเข้ามาประมาณห้าสิบต้นๆนะฮะ บางตัวสี่สิบปลายๆนะครับ แต่ละตัวมีอัตราการโตแตกต่างกันซึ่งทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนที่ผมจะช้อนเอาตัวที่มีอัตราการโตและพัฒนาการที่ดี ขึ้นมาทำคลิปเดี่ยวนะฮะนำเสนอเพื่อนๆได้ชอบไปเลี้ยงกันอย่าง คุ้มค่านะฮะ ที่ผมดูเนี่ยจะมีอยู่สามตัวนะที่ผมจะช้อนขึ้นมาให้ดูก่อนสามตัวก็จะมีตัวแรกเลยเป็น คาราชินะฮะเป็นดอยคาราชิ สีเหลืองที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาสะเทินน้ำสะเทินบกมากนะฮะตัวซ้ายสุด เป็นดอยคาราชิตาแดงนะฮะ red eye ไม่ว่าจะอยู่ในร่มอยู่ในบ่อยางสีเขาสว่างมากไม่มี drop เลยนะฮะตัวนี้โดดเด่นมาก แล้วเป็นปลาเพศเมียฮะโครงสร้างดีผิวพรรณแบบเนียนมากเพื่อนดูนะฮะผิวเขานวลเนียนมากแล้วสว่าง เหลืองสวยมาก แล้วโอก้อนตัวนี้อีกตัวนะฮะตัวที่คู่กับคาราชิตัวบนนะโอก้อนนี้มาจากอิซุมิยะทั้งสามตัวแต่ตัวนั้นนะฮะตัวที่อยู่ใต้คาราชิตาแดงอ่ะ เนี่ยเนี่ยโผล่หัวมาแล้วฮะอยู่ใต้ชิโร่นะตัวนี้ body ทรงพลังมากนะครับดู คือใหญ่มากอ่ะใหญ่เกินเพื่อนผิดหูผิดตา ศักยภาพที่เขาส่งออกมาขับออกมาเนี่ยจากบ่อเมื่อได้ลงบ่อเลี้ยงหลัก อ่าบ่อนี้ลืมแจ้งไปนะฮะความลึกของน้ำเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนนะฮะแต่แตะสองเมตร เรามีบ่อที่มีความลึกระดับน้ำหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนเนี่ยที่ Rayong Koi ในห้าใบนะฮะ มีอ้อนู่นให้อีกตัวหนึ่งฮะ ตัวนู้นของโอโมซังนะฮะโอโมสโกโคยฟาร์มคินไดโชวะ นอกจากคินไดตัวนี้แล้วชิโร่ทั้งหมดเนี่ยเป็นนิสัยนำเข้า ของโอโมสโกะทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปเดี่ยวตัวนี้โดดเด่นมากนะคินได ถ้าเพื่อนๆได้เห็นคลิปเดี่ยวแล้วจะชอบนะฮะ เป็นสไตล์เป็นโชวะที่สไตล์โปร่งนะฮะขาวเยอะแต่น่ารักนะฮะตำแหน่งเป็นแดงสามตอน ดำมีหนึ่ง สอง สาม ชุดนะฮะชุดที่อยู่ตรงกลาง ลำตัวตรง ไหล่แล้วก็ตรงปากเป็นสี่ชุดกับปากนะก็ต้องหางนะฮะ คือดำยังไม่ finish นะครับ เลี้ยงสนุกครับปลาแบบนี้เลี้ยงสนุกมาก body ดีเป็นปลาเพศเมีย ผิวดี body ดีแล้วแดงดีด้วยนะครับ น่าเลี้ยงครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเดี่ยวให้ดู สองสาม ตัวนะฮะในนี้ฮะ เดี๋ยวตามมาดูคลิปเดี่ยวด้วยกันนะครับ เป็นรายตัว โอ้คินไดชวะโดดเด่นมาก ดำที่ finish แล้วหนึ่งเกล็ดสองเกล็ดสามเกล็ดในเงามากฮะจากจากที่มองในบ่อน้ำลึกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาดูบนอ่างชัดๆกันครับ ตามมาดูด้วยกันครับ